กุหลาบลังเกอ
ร้องไง
กุหลาบละเลพอแล้วพักปล่อยฉันไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
กำลังใจดีๆ จากเจ๊เกลเอามาฝากพี่ๆ FC พี่เลี้ยงออนไลน์นะคะ ไม่ต้องบินให้สูงเหมือนใครเขานะคะทุกคนคะ เพราะว่าถ้าเราบินไม่ไหวนี่เราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวมาฟังเจ๊เกลบอกนะคะ ทุกคนค่ะรับประกันว่าพี่ๆ FC ต้องชอบใจแน่นอน เรียกว่าอินเทรนด์สุดๆเลยนะคะสำหรับดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆค่ะ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
จงบินเอา เท่าที่เราจะบินไหว แต่ถ้าเราหนักพุงเราบินไม่ขึ้นทำไง
นอน
ไง
นอน ไม่
ไง
นอน ไม่
บินไม่ไหวก็นอนนะคะพี่ๆ อย่าฝืนค่ะ น้องเกลบอกมา มัดรวมความน่ารักของน้องเกลในคลิปนี้นะคะ จัดเต็มเลยค่ะ คุณแม่ชมก็อัปเดตนะคะ โมเมนต์เมื่อมีเพื่อนส่งดอกกุหลาบมาให้นะ น้องเกลก็ร้องเพลงประกอบเลยค่ะ
กุหลาบลังเกอ
ร้องไง
กุหลาบละเลพอแล้วพักปล่อยฉันไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว กุหลาบ
โอ้โห เอาไหนอุ้ยเต็มมือ เต็มมือ เต็มมือ
ไปหน่อย
เอาไหนคะ เอาไหนคะ เอาคิตตี้หรือว่าอะไร เอาคิตตี้หรือว่าอะไร
ขอลอง
ขอลองไหน ขอลอง โอ้โห
ขยับมานี่เลยเดี๋ยวจะโดน
เกลหล่นแล้ว อันนี้อะของเกล
ขยับมาพี่เขากระโดดอยู่อยากมา
อ่าน้อง
อันนี้
นี่ให้น้องหมดเลย ให้พี่สายพี่พาด้วยนะ อันเนี้ยเอาให้พี่สายพี่พาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่เลย
อันนี้ให้
ละเลพอแล้วพักปล่อยฉันไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว กุหลาบ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
จงบินเอา เท่าที่เราจะบินไหว แต่ถ้าเราหนักพุงเราบินไม่ขึ้นทำไง
นอน ไม่